โอ้ย ขอพรอีหยังน้อ
ขอให้ลูก นอนหลับฝันดีเด้อ สาธุเด้อ ร่ำร่ำรวยรวย ไปด้วยกันเด้อ มีความสุขกันเด้อ มีหัวเราะกันเด้อ สุขภาพดีๆเด้อ สาธุเด้อ
เอาละ พอแล้ว
สาธุเด้อ
เฮ็ดหยังน้อสมหญิง
จ้ากำลังจะปรึกษาว่าปลูกผักอะไรดี
สิปลูกผักกินเองบ่สมห่ญิง
ใช แล้วก็
มีใบอะไรบ้างนะอันแรกนั่น อันแรกใบอะไรนะ
ผัก
ผัก
อ๋ออันนี้ผักโหระพา
ใบหัวละพา
ใบโหระพา
อันนี้มันใบแมงลักอ่านไม่ออกแล้วนั่นน่ะ
ก็โหระพากับแมงลักก็มาจากบ้านเดียวกัน
คนละอัน มาจากบ้านเดียวกัน
ใช่เป็นพี่น้องกัน แล้วก็ ผักกะหล่ำ
ผักกะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ผัก ผักสลัด
อันนี้ผักโอ๊ตผักโอ๊ตและ
ผักสลัดไม่ใช่เหรอ
สมหญิงเจ้าเว้าเจ้าอ่านบ่เป็นเจ้าก็อย่าอันมั่วนะเว้ย
ผักสลัดไม่ใช่เหรอ
เออกะสลัดโอ๊ตหั่นล่ะ
เออ นั่นแหละก็โอ๊กโอ๊ก
โอ๊ตนั่นแหละ
เออ แล้วก็อันนี้ไม่รู้อ่ะ อันนี้ เห็นหน้าแต่มัน
คะน้าเห็ดหอม
ผักคะน้าเห็ดหอม ยังไม่รู้อ่ะ เอาฝั่งนี้เป็นผักเห็ดหอมแล้วว่า
อะไรนะ
เอาไปฝั่งนี้เป็นผักเห็ดหอม แล้วว่าเอาไปฝั่งนั้นอ่ะ
<laughs> สาธุ
ใช่ตอนนี้กำลังสับสนว่า
บางยาเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าไหว้อีหยังบางยานี่
อะไรนะ อะไรนะ
บางยาเจ้าไหว้อีหยัง
อ๋ออวยพรเยอะมาก
ไหว้ขอพรสันดอก
ไหว้ขอพรเยอะมาก เกี่ยวกับ
ขอพรอะไร
มาฟังก่อนกำลังเกี่ยวกับครอบครัว
อืม
เกี่ยวกับคนที่ใกล้ตัว คนที่รักเรา
อืม
เพื่อนเพื่อนขอให้ทุกคนทุกคนมีความสุขแล้วก็มีหัวเราะ
อืม
แล้วก็มีความสุข แล้วก็ เขาว่าได้สิ่งที่เขาอยากได้ แล้วก็ เขาก็พยายามสำหรับเขาด้วยไง
อืม
ขอให้ทุกคนทุกคนเจริญไง เพราะว่า
อืม
ฉันเป็นคนแบบนี้ไม่รู้คนอื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าฉันอ่ะเป็นคือ เวลาเห็นว่า คนอื่นอ่ะ พยายามแล้วก็ได้ความเจริญแล้วก็ดีใจมากไง
เธอเป็นคนดีเนาะ
ใช่
เฮ้ย เจ้านี่งามหน้าตา หน้าตาเจ้างามจิตใจเจ้าก็งามได้สมหญิง สุดยอดเลย
ใช่ ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะ
ขอบคุณใคร
คนที่เปิดเพลงดังๆ <laughs> บังคับให้เราเจริญเร็วๆไง
<laughs> สาธุ
<laughs> ขอบคุณมากนะ <laughs> ขอให้เธอเปิดเพลงดังๆ แล้วก็มีความสุขมีหัวเราะ แล้วก็โยโยโยไปเรื่อยๆ ขอบคุณจริงๆสาธุ
เนาะ ขอให้เขาโยโยโยไปเรื่อยๆ เขาโยโย่ยังไงนะ
ฮะเยอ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 ะ
อืม
ไปเรื่อยๆ
จำเสียงวันนั้นได้ไหมวันนั้นเขาเปิดเพลงอะไรบ้างนะจำได้ไหม
Allah go be how God for she her right Allah
<laughs> ฟังจะจำได้ไหมตี
ก็เปิดเพลงประมาณนี้แหละเออใช่เพราะว่าเปิดเพลงดังมาก
เสียงเบสดังถึงมดลูก
ใช่ตอนเนี้ยเปิดไปเลยไม่เป็นไรอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่อยู่แล้วไง
อืมขอให้เธอ
ใช่ขอให้เจริญ <laughs> ไม่บางทีอะนะคนจริงๆบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอะมันเป็น <coughs> โอกาสนะ ไอเนี้ยเป็นโอกาสความเจริญของเราไงก็เลยขอบคุณเขาจริงๆทำให้เราอะ
อืม อืม
ตื่นแล้วก็ บังคับให้เราอะ
อืม
ก้าวข้ามไปเรื่อยๆว่า
อืม
ฉันก็ต้องย้ายจากตรงนี้ฉันก็ต้องย้ายจากตรงนี้ เวลาที่ย้ายอ่ะก็รู้สึกดีนะ
อืม
หมายว่าโอ๊ย โอ๊ย มันก็โอเคนะก็มันก็รู้สึกดีนะ
อืม
ห้องอันนั้นก็โอเคมากฉันรักห้องอันนั้นมาก มากเลยอ่ะ <laughs> แต่
สมหญิงอย่าคืออะไร
อืม
อย่าสิคืออะไรเฮ็ดหยังหัน โพดแล้ว เมื่อกี้ขอพรว่าอะไรบ้าง
ขอพรว่า
ได้ยินไม่ชัด
ขอพรว่าทุกคนทุก
อะไรนะให้อะไรฝันดีๆอะไรนะ
ไม่ขอให้ลูก นอนหลับฝันดีไงเพราะว่าคืนเนี่ยเป็นคืนแรกที่เราอ่ะจะนอนนี้ไง
อืม อืม
ใช่ ทีนี้ก็ใหญ่มากไง
อืม
ใหญ่มาก
ถนนใหญ่
ถนนใหญ่มากกว้างมาก
<laughs> ใต้ทางด่วนพระรามเก้า
ใช่
โอเค
<laughs> โอเค
ฉันดีใจกับเธอด้วยนะสมหญิง
เจ ขอบคุณค่ะ
สำหรับห้องข้างๆสำหรับห้องข้างๆก็ขอให้เจริญเจริญเปิดเพลงดังๆโอเค
ว่างๆก็มาหาเรานะ เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวไปเรื่อยๆ จ้า ว่างๆก็มาหาเรานะ
อืมใครห้องข้างๆ
ฮะ ห้องข้างๆ
<laughs>